วันนี้เราจะมาพูดถึงกันในเรื่องหัวข้อของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ คืออนุภาคเล็กจิ๋วขนาดเล็ก มากจนเราไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่า ที่สะสมอยู่ในร่างกายของเรา ยิ่งส่งผลเสีย จะส่งผลต่อสุขภาพ เช่น ทำให้เกิดโรคระบบทางเดินหายใจ โรคหัวใจ และโรคมะเร็งได้ แถมยังทำให้ผิวหนังของเราหมองคล้ำได้ด้วยนะครับ แต่สำคัญกว่านั้น ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ไม่ได้ส่งผลกับแค่คนที่เป็นภูมิแพ้หรือคนป่วยเท่านั้น มันส่งผลกระทบต่อทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเด็ก ผู้ใหญ่ ผู้สูงอายุ หรือแม้แต่สัตว์เลี้ยง กระทั่งคนที่แข็งแรงก็อาจรู้สึกเหน็ดเหนื่อยง่าย มีอาการแสบตาเวียนหัวได้ เพราะฉะนั้นมันคือปัญหาที่ทุกคนต้องร่วมกันใส่ใจครับ ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เกี่ยวข้องกับเป้าหมาย เอส ดี จี ที่ยั่งยืนอย่างไร เกี่ยวข้องโดยตรงหลายเรื่องเลยครับ โดยเฉพาะ เอส ดี จี ข้อที่สาม สุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดี เพราะฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนอย่างชัดเจน นอกจากนี้ ยังเชื่อมโยงกับ เอส ดี จี ข้อที่สิบเอ็ด เมืองและชุมชนที่ยั่งยืน เพราะการจัดการอากาศสะอาดเป็นส่วนสำคัญของการสร้างเมืองที่น่าอยู่และ เอส ดี จี สิบสาม การรับมือการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศและแหล่งกำเนิดของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อย่างการเผาไหม้เชื้อเพลิงฟอสซิลและการเผาป่าเป็นสาเหตุหลักของภาวะโลกร้อนด้วย เพราะฉะนั้นการแก้ไขปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ไม่ใช่แค่เรื่องสุขภาพแต่ยังเป็นเรื่องของการพัฒนาที่ยั่งยืนของโลกเราอีกด้วยครับ สิ่งสุดท้ายที่ผมอยากจะพูดนะครับ คือสิ่งที่อยากให้ทุกคนช่วยกันทำเพื่อที่ลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า คือ การลดการใช้รถยนต์ส่วนตัวหันมาใช้รถสาธารณะหรือปั่นจักรยาน หลีกเลี่ยงการเผาขยะหรือเศษใบไม้ เพราะการเผาเป็นแหล่งกำเนิดของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่สำคัญ ติดตามค่าฝุ่นสภาพอากาศผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ และสวมหน้ากาก เอ็น ไนน์ตี้ไฟว์ เมื่อค่าฝุ่นสูง และที่สำคัญช่วยกันปลูกต้นไม้ เพราะต้นไม้ช่วยดูดซับและช่วยดูดซับฝุ่นและคาร์บอนไดออกไซด์ได้ ถ้าเราทุกคนช่วยกันคนละไม้คนละมืออากาศจะสะอาด
ขอขอบคุณทุกคนที่ฟังมาถึงตรงนี้ ขอบคุณครับ